ฉะนั้นเราก็ต้องฉวยโอกาสเอาลมนี้มาบนว่าวให้น้องๆดู วันนี้บังเอียดนำเสนอ ทุกคนงงว่าบังเอียดไหนว่าวบังเอียดอยู่ไหนไม่มีว่าวทุกคน วันนี้บังเอียดนำเสนอว่าว อยู่ใน
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนว่าวที่ไม่ขึ้น โชว์ คลิปนี้ FC บังเอียดไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้ว FC ไม่รู้จะทำว่าอะไรดีแล้ว วันนี้บังเอียดก็นั่งเบื่อเบื่อซิงๆนะครับก็คิดได้นะครับว่าในช่องบังเอียดนี้มีว่าวเป้ายักษ์แล้วนะ แต่ว่ายังไม่มีว่าวเป้าจิ๋วเลยนะแต่วันนี้บังเอียดจะทำว่าวเป้าจิ๋วเล่นให้น้องๆดูนะที่จริงมันไม่น่าดูแหละต้องดูแหละน้องๆนะ
ง่ายเกิน
อะไรที่ง่ายๆผมเอียดชอบ FC เพราะว่ายากๆนี่มันเหนื่อยนะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ไปกำลังใจให้บังเอียดด้วยนะครับใครที่ไม่ชอบก็กด subscribe ไว้ก่อนใครที่ไม่อยากอะไรก็กดติดตามกดกระดิ่งกดตุ้งกดติ้งนะครับผมมาพร้อมกันแล้วก็ทืบไลค์ตามรับชมกันเลยทุกคนมาเชื่อ เอาที่ง่ายก่อนไหมจ๊ะ ลังกา คน ฉีก
ยังไม่หมดเลยดีกว่า
นี่จะทำให้ง่ายที่สุด
ยังไงก็ต้องลอก
บอกเลย ไม่มีใครทำง่ายกว่านี้แล้วเอาง่ายๆเอาให้แบบ
สว่าง
ไม่ก็อยากรู้ว่าว่าวเป้าจิ๋วนี่มันจะขึ้นได้สูงนักแค่ไหนนะ แต่ว่าคลิปนี้บังเอียดไม่ทำให้น้องๆแบบไปดูคลิปหน้าเลยนะดูคลิปนี้แหละ เห็นดูน้องๆเขาเลย ตามไปดูคลิปนู้นทีคลิปนี้ทีอยู่นั่งมันนะ
หน้าทุกปีเลยว่า
แต่เดี๋ยวพางก็ลาวเดี๋ยวเงียพาไปดูคลิปนู้นลาวเดี๋ยว เสร็จแล้ว
เลย ไม่ได้
เท่านี้พอไหม ได้ไหม ไม่เยเร่งไม่ใช่บังเอียด ไม่เอาเยเร่ง
มาจวงเสร็จแล้วมาจวงเสร็จแล้ว
จริงเหรอ
มา
ว่าอะไรลาบอย
เลย
ทุกคน นะตอนนี้พอไหม ไม่พอเดี๋ยวทุกคนแป๊บหนึ่ง มันจะเอาเล็กเลยนะ โอเค ดี วันนี้บอกเลยนะรอบนี้ สวยแน่ FC โอเคเท่านี้น่าจะพอนะมึงเห็นว่านะ น่าจะเท่าเหรียญ10นะทุกคน โอเคพอไหมเท่านี้ เหรียญ10 ว่าวปักเป้าเท่าเหรียญ10นะ เดี๋ยวใส่โครงใส่หางนะ ใส่โครงใส่หางระบายสีได้ขีดนะ เดี๋ยวไปขึ้นกันได้เลยนะพี่บังเอียดขออนุญาตใส่โครงใส่หางตั้ง10 ปีนะ นี่มันจะไม่เลยตอนเสร็จ ทุกคน เป็นไง ว่าวปักเป้าจิ๋วว้าวเล่ละเท่าเหรียญ10นะรุ่นนี้นะแต่ว่าบอกเลยว่าหางยาว1,000 เมตรฮะหลอนหนัดบังเอียดบอกเลยว่าตัวนี้ ไม่รู้จะขึ้นสูงนะแค่ไหนนะ เดี๋ยวบังเอียดมาลองให้น้องๆดูนะบังเอียดลอกเชือกเป็นได้เส้นเล็กมาแล้วนะดูบังเอียดได้ดูนะ
ไม่ต้องทำไมบริยาเส้นเล็กมี
ไหนได้เล็กหน่อย เล็กแค่ไหน ได้อยู่ FC สวยนี่ FC เลยนี่หลงมาดื้อ มา เอาตาหน้าเล็กกว่าว่าเอิญเลยที่เมียทำเอาตา ทุกคนเห็นมันเห็นช่องนั้นนะมันทำว่าเป้านี่มาคนเลยตรงร้าน ของมันว่าเป้ายักษ์ของเราว่าเป้าจิ๋ว เอาแลดี FC โอเคไม่ต้องแรงมากพรมตำเพลง ไปบูนให้น้องๆเลยไม่ต้องรอคลิปไหนเลคลิปนี้น้องๆไปรายการอาปะชึก เดี๋ยวน้องๆมึงเอียดได้ดูแลก่อนเอ้ยให้แลดูก่อนเอ้ยให้แลใหม่ก่อนว่ามึงเอียด เพิ่มโฉมสวยให้มันเป็นว่าวยูทูบสวยไหมทุกคน จาลังกาว สวยเดี๋ยววันนี้มึงจะเอาเบ้ายูทูบจิ๋วไปโยนให้น้องๆเลย หางกะละกะอียาวเลยคุยเลยพี่ปล่อยเราไปลองกันมาขึ้นหน่อยทุกวันไหมไป สวย เล็กเดียวแต่ว่าบางอย่างไปแล้วนี่พี่ หลายคนมองว่าให้นะ นี่มึงเหยียดปล้ำมัดสายธงอยู่2 วันแล้วนี่ <laughs> ไม่ใช่ที่ FC ง่ายไหมเหยียดมัดได้เลยนะนี่คือวางที่เจาะรู FC ดู วางที่เจาะรู อะไรนี่ วางที่เจาะรูวางที่อะไรเข้า ที่เข้าทางนะแล้วก็วางที่มัดเสร็จ ยากนะ FC ว่าจิ๋วนี่คือแบบที่จริงกันเหมือนไม่อยากทำหรอกแต่ว่าคือเหยียดเซียนไงที่เหยียดทำ อูบาปูบาไปแล้วเสียอ่ะไป เดี๋ยวไปเล่นที่นู่นดีครับ เอายังไม่ไปที่เอายังนั่งอยู่เลยอ่ะโอ้ไป เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้ว ว่าอะไรวันนี้ไม่ไปง่ายว่ายังนั่งอยู่เลยมาเลย เสร็จพอดีกันนั้นเอา โชงก่อน ทุ่มวัน ไม่ทุ่มปื้อ ขึ้นไม่รอดหางกับปีกนะเร่ง
เบิดมาแล้วทุกวันจริงหาได้ลงไว้ว่าเพิ่มนั้น
ไม่รู้ลองไม่ได้ลองไม่รู้ผมเกลียดปากวนเลยพี่ ว่าวปักเป้าจิ๋วว่าวยูทูบ เอายังนั่งอยู่เลยไป น้องๆบังเอียดไม่อยากกี่แรงตอนนี้บังเอียดก็อยู่ที่สนามเป็นเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้ก็เป็นพายุลมฝน ฝนก็ได้ตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฝั่งตะวันออกเฉียงทะเลนะครับส่วนช่วงพันตะวันออกเฉียงเขายังไม่ตกฉะนั้นเราก็ต้องฉวยโอกาสเอาลมนี้มาบนว่าวให้น้องๆดู วันนี้บังเอียดนำเสนอ ทุกคนหุงว่าบังเอียดไหนว่าวบังเอียดอยู่ไหนไม่มีว่าวทุกคน วันนี้บังเอียดนำเสนอว่าวอยู่ในเป้าฮะ หลายคนงงแล้วว่ามันพรือน้องๆดูเอาเอง ว่าวอยู่ในเป้าบอกแล้วว่าวจิ๋วบังเอียด นี่ทุกคน ว่าวปักเป้าจิ๋ว แทมแทมแทม แทมแทมแทมหางยาวหนัด FC ยังไงให้ดูก่อนนะ โอ้โห สุดยอดน้องๆ ไม่มีของใครรวยเท่านี้แล้วบอกไว้ก่อน เดี๋ยวบังเอียดขอคลี่หางก่อนนะ หางยาวหน่อยโอ้โห โอ้เตรียมแล้วนู่ วางโอ้ยตะนูดังรวยนัดตะนู มาตะนูดังรวยนัด โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามามัดเชือกแล้วก็ทดสอบให้น้องๆกันเลย
ยังมัดแรงมัด
อะไรเอียง
ว่าวเอียง
ไม่รู้ผมไม่รู้
ไม่ออก
เดี๋ยวทุกคนว่าวปินว่าวลอยแล้วเดี๋ยวมันเอาเชือกก่อน นี่ทุกคนแป๊บนึง เชือกก็อยู่ในเป้านะทุกคน ว่าวปักเป้าจิ๋ว ของบังเอียดไม่จิ๋วก็เยยยังอยู่สองเรื่อง ทำการเลย แล้วที่ว่าจะขึ้นไม้ ไม่น่าเหลือบังเอียดว่า
อะไรไม่น่าเหลือ
ระดับบังเอียดมาเองมึงพี่
ว่าวไม่น่าเหลือ
ใช่ ไม่รู้พารอดไหม ขึ้นร้อยนะ ของบังเอียดนี่ขึ้นร้อยมาเด้อ ของบังเอียดนี่ขึ้นร้อย ทุกคน
โอ้ยติดลมบนแล้ว
ติดลมบนแล้วมาก บังเอียดนั่งอยู่ตรงนี้เลยเถอะ
มาติดลมบนแล้ว
นั่งเล่นตรงนี้แหละมันปาเชมันปาหางไม่รอดหางหยัดแรงนะบังเอียด
มาติดลมบนแล้ว
บังเอียดดีดีเพแหละทำให้น้องๆเรียนนะ เอา พี่รอ FC
ลงบนแล้ว
นู่ เบาหัวเลย
เบาเบื่อหัวเลย
จริงเหรอ ไหนลองเอาให้ออกเลยเห็นมาว่าไม่ใส่ให้ขึ้น ฮะ เดี๋ยวกองเงี้ยก็เต็งใส่ออกไหมนะ กองเงี้ยก็ใส่ออกไม่ก็ต่อใดนะ
ขึ้นไม่ขึ้น
บังเอียดขอเอาปีกออกดีกว่านะ แต่บังเอียดจะไม่ทิ้งขยะไว้นะทุกคนบังเอียดจะเอาขยะใส่กระเป๋า แล้วก็เดี๋ยวบังเอียดก็ ขอดูสายออกก่อน สายออกมันยาวเกิน โอเค มันขึ้นไม่รอดแล้วคือโอ้ขึ้นลงมาแล้วขึ้น ว่า YouTube บังเอียดขึ้นแล้ว อย่าตามนะบังเอียด เห็นดูน้องๆเอง เอาขึ้นอะไรอยู่ตรงนั้น เอาน้องๆอะไรกันเอาเอง ขึ้นเลยปะนั้น อ่ะไหนดู หางยาวเรงก็คือ เดี๋ยวมัดใจออก
อะไรเนี่ย
ฮะ บังเอียดมัดใจออกมาก่อนวิ
ว้าวยูมึงเห็นไม่ทำว่าวสี่เหลี่ยมมึงเนี่ย
อะไรนี้นะสี่เหลี่ยมวิ
อันนั้นสามเหลี่ยมเอ้ย อันนั้นว่าวเป้า
อันแรกเขาว่าอยู่ในเป้าเบอร์
แล้วมึงเนี่ยต้องทำว่าวสี่เหลี่ยม
แล้วนี่แหละมันพลิกก็อยู่ในเป้า
อันนี้คือ YouTube Studio
ใช่แล้ว
นี่ทำไมมึงเนี่ยไม่ทำ YouTube
พลิกขึ้นแล้ว
เห็นแล้วมันแล้วอ่ะ
มันเลย
อย่าเหยียบนี่ให้ขาดเลย
อย่าห้ามไม่ทำเห็นดูบังเอียด
ไม่เห็นดูเลย
เห็นเอาจริงแล้วเนี่ยลงมาแล้ว แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึง
ยาดม เดี๋ยววันนี้ยังไม่จะมาสนับสนุน
ดมยา
ยาดมตาโป๊ยเซียน ใช้ดมใช้ทา
แก้วิงเวียนศีรษะมาแล้ว พลิก
ช่วยวิงเวียนศีรษะ
หน่อยมึงเอียดน้องมาด
ยาดมตาโป๊ยเซียนมาเงียดบนให้
อ๋อพลิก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 ขึ้นแล้ว
มาเงียดมึงปิดบนให้มา
เดี๋ยว สายออกมันไม่พือนะ
อะไรตัวเต้า
แต่ใช่ไหม
หมด เอานี่เงียดมาบนให้นะ
เอาไปบนไปบน ช้าช้าช้า ทุกคนเตรียมพร้อมให้วิกไปบนวิกไปไกลๆเลย อยู่นี่ขึ้นเลยนะ วิกกลับมานี่เลยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมึงจะอ่านกล้องให้
ยาดมตาโป๊ยเซียน
เดี๋ยวมึงจะอ่านกล้องให้ได้ให้น้องๆได้ดูกัน
ได้ลูก ตัวอย่างนั้น
อันแหละลงไปทางนั้นแหละวิก
เฮ้ย
สวยแล้ววิกเอาเตรียม
ไปไกลเลยนะ
ไปเลยไปเลยเอา พาเที่ยวรถไหมไม่รู้ว่าจิ๋วทุกคนเออ เอาพ่อมันเช็คแล้ว เตรียมบน สุดยอด ยังไงเอาจริงนะวิกเตรียม เดี๋ยวเอา เตรียมเอ้ย มาเร็วมาเร็ว หมุนมันพัดลมเบอร์สาม ขนาดหางยาว หมุนมันพัดลมเบอร์สาม หมุนมันพัดลมแล้วคือ เป็นไงล่ะ
พาเชือกไม่รอด
เป็นไงล่ะใช่มันพาเชือกไม่รอดทุกคน คือทีหลังมึงจะไม่ทำว่าวจิ๋วนะทุกคน คือสาเหตุสำคัญมันก็คือ มันพาเชือกไม่รอดทุกคนนี่ ที่จริงมันก็ขึ้นนั่นแหละนะมึงเห็นว่านะ ล่ะ พอกันที เราเลิกคบกัน FC ฉะนั้นคลิปนี้ก็บังเอียดขออภัยในความไม่หวังดีคลิปนี้บังเอียดก็ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ทำว่าวตัวนี้ให้น้องๆดู เพราะมันขึ้นดีมากฉะนั้นบังเอียดขอตัวลาไปก่อน ชอบไม่กดไลค์ใช่ไม่กดแชร์ถ้าอยากเลยไม่กด subscribe แล้วพบบังเอียดได้ใหม่ในเราวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ